โหมดใหม่ Chicken Chase ชุลมุนวุ่นตีไก่ตีกันได้ทุกวัน 11 โมงจนถึงเที่ยงคืนกันไปเลย เล่นโหมดนี้มันดียังไง ตีไก่ได้แล้วก็จะได้สะสมชิ้นส่วนไก่ย่างยังไงล่ะ แล้วก็ไปแลกไอเทมฟรีๆได้ที่ศูนย์กิจกรรม ไอเทมเหล่านี้ก็จะมี K-coin 2,000 K-coin นาฬิกาทราย นาฬิกาพก สเปรย์รถหลากสี ชิ้นส่วนพลังงาน โอ้โห จัดเต็มมากจริงๆ แล้วโหมดเนี้ยเล่นไม่ยากเลย แล้วมันสนุกมากๆทุกคน หลักๆเนี่ยเกมเนี้ยมันจะแบ่งเป็น 2 ทีมก็คือทีมคนกับทีมไก่ ถ้าเราได้เป็นผู้กองไก่จะมีตัวเดียวคือไอตัวไก่ใหญ่ๆสีขาวๆตัวเดียวเลย เราจะต้องไปจิกคนให้ได้ แล้วเขาก็จะกลายเป็นลูกสมุนของเราทำให้ทุกคนในเกม 8 คนเนี่ยกลายเป็นลูกเจี๊ยบได้ เราก็จะชนะไปเลยเว้ยสุดยอดมาก เรามาดูกันวิธีชนะของเกมเนี่ย คือถ้าเราเป็นคนใช่ไหม เราถือไม้เบสบอลอยู่ เราจะต้องหนีจากไอ้ผู้กองกุ๊กไก่ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราโดนจิกเนี่ยเราจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบนะ เราต้องไล่ตีมันให้ตายเว้ยตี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 แล้วเลือดมันก็จะลดเออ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 ไปเรื่อยๆ ส่วนถ้าเราเป็นคนแล้วเราโดนผู้กองไก่จิกแล้วก็กลายเป็นลูกเจี๊ยบ เราต้องไปไล่จิกคนธรรมดา เพราะว่าการที่เราเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย แล้วเราไปช่วยไล่จิกคนอ่ะ คนมันจะมีสถานะมึนงงมึนงงมึนงง มันก็จะไปตีผู้กองของเราไม่ได้ แล้วผู้กองของเราเนี่ยก็จะมาไล่จิกคน แล้วเราก็จะมีสิทธิชนะ เฮ้ยอย่าตีอย่าตีโอตายกลายเป็นไก่ย่างไปแล้วครับ โอ้ my god ไม่แก ฉันได้กลายเป็นลูกเจี๊ยบไปแล้ว ฉันจะต้องไล่จิกคนจิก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 ตายตายซะไปจิกจิกจิกปะกอกปะกอกปะกอก ตลกอะไม่ไหวแล้วโหมดนี้มันฮามากเลยนะทุกคนอยากให้ลองเล่นสนุกจริงๆ เป็นยังไงกันบ้าง เล่นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ตลกมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มาลองเล่นกันนะ อย่าลืมเล่นได้ทุกวันเลย 11 โมงจนถึงเที่ยงคืน เวลาเซิร์ฟเวอร์ ถ้าใครเล่นแล้วได้ของรางวัลแล้วก็มาแชร์ความสนุกสุดฮาได้กันเลยที่ KartRider Rush Plus เย้